สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะกล่าวถึงหลักคำสอนเรื่องความเชื่อกันครับ ในพระธรรมดาเนียลเราได้เห็นตัวอย่างอันทรงพลังของการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ กล่าวคือดาเนียลผู้ซึ่งถูกจับตัวไปยังบาบิโลนนั้น ยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ โดยเขาวางใจในพระเจ้าท่ามกลางความท้าทาย การต่อต้าน และแม้กระทั่งในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่อชีวิต เรื่องราวของดาเนียลช่วยให้เราเข้าใจว่า ความเชื่อที่แท้จริงนั้น คือความไว้วางใจอย่างลึกซึ้ง และเป็นส่วนตัวที่นำไปสู่การกระทำและการเชื่อฟัง ความเชื่อที่แท้จริงเป็นมากกว่าความรู้ทางสติปัญญา เพราะแม้ผีมารก็รู้ความจริงเกี่ยวกับพระเจ้า แต่พวกมันไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า ความเชื่อที่แท้จริงเกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่น และความไว้วางใจเป็นการส่วนตัวในพระเยซูคริสต์และในพระราชกิจของพระองค์เรื่องความรอด ความเชื่อไม่ใช่แค่เรื่องของการเชื่อข้อเท็จจริง แต่เกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่น ความเชื่อที่นำไปสู่ความรอดหมายถึงการกลับใจจากบาป การติดตามพระคริสต์และการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์ ความเชื่อในพระเจ้าเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล เพราะพระลักษณะและฤทธิอำนาจของพระเจ้าอยู่เบื้องหลังทุกพระสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้ ผู้เชื่อดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้าในปัจจุบัน และคาดหวังพระพรนิรันดร์แห่งอาณาจักรของพระองค์ เราจะประยุกต์ใช้หลักคำสอนเรื่องความเชื่ออย่างไร ประการที่หนึ่ง การเชื่อฟัง ความเชื่อที่แท้จริงนำไปสู่การเชื่อฟังอย่างไม่ประนีประนอม พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงจุดประกายและทรงเสริมสร้างความเชื่อของเรา โดยทรงทำให้เรามีความปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงความปรารถนาและการจัดลำดับความสำคัญของคุณผ่านทางความเชื่ออย่างไร พระเจ้าทรงกำลังเรียกคุณให้เชื่อฟังอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นในด้านใดหรือไม่ ประการที่สอง การยอมจำนน เมื่อเราเผชิญกับความท้าทายที่ไม่คาดคิด ความเชื่อของเราสามารถเติบโตได้ในขณะที่เรายอมจำนนต่อแผนการสูงสุดของพระเจ้า ความเชื่อของดาเนียลจำเริญขึ้นในช่วงที่เขาถูกจับตัวไปเป็นเชลย เพราะเขาไว้วางใจในความดีของพระเจ้าแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความเชื่อของคุณจะเติบโตได้อย่างไรในสัปดาห์นี้ เมื่อคุณไว้วางใจในความดีของพระเจ้าในชีวิตของคุณ แม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ ประการที่สาม การเป็นพยานที่น่าประทับใจ ความเชื่อพร้อมกับมุมมองในเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าทำให้เรายึดติดกับสิ่งชั่วคราวของโลกนี้น้อยลง และทำให้เรากลายเป็นพยานที่น่าประทับใจต่อผู้อื่น คุณจะไว้วางใจใครหรือสิ่งใดเมื่อคุณเผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าทรงกำลังเรียกคุณให้มีความเชื่อที่กล้าหาญอย่างไรในสัปดาห์นี้ ความเชื่อไม่ใช่แค่การเชื่อในพระเจ้า แต่เป็นการไว้วางใจพระองค์อย่างสมบูรณ์ ความเชื่อเป็นความเชื่อมั่นที่นำไปสู่การกระทำ เป็นความมุ่งมั่นที่จะติดตามพระคริสต์ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และเป็นความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานความเชื่อที่มั่นคงแก่เรา เพื่อเราจะสามารถยืนหยัดจนถึงที่สุด พร้อมกับไว้วางใจในฤทธิอำนาจและความดีของพระเจ้าได้ในทุกสถานการณ์ และขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ